สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหน่อยสวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้หลุดเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมฮานอยทั้งไทยทั้งลาว หลุดสุดซ้อยเลยท่านผู้ชมแอดมินหน่อยขอโทษแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้ หลุดสุดซอยเลยนะคะเนาะตาย แบบ บ่ฟื้นเลยท่านผู้ชมสิฟื้นง่ายบ่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ฮานอยก็หลุดตามที่แอดมินได้คาดไว้นะคะเนาะ ขอโทษทุกๆท่านมื้อนี้สู้กันต่อคือเก่าท่านผู้ชม เลือดนักสู้สู้คือเก่าท่านผู้ชม แต่ว่ามื้อนี้แอดมินอยากให้ ระมัดระวังไว้ก่อนจัก สองสาม มื้อเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าฮานอยตารางนี้ช่วงหลังๆมานี่เขา เคยหลุดสามมื้อติดเด้อค่ะเด้อเคยหลุดสองวันติดสามวันติดนะคะเนาะตามปกติแล้วฮานอยตารางนี้จะไม่เคยหลุดซ้ำถ้าหลุดแล้วจะไม่เคยหลุดซ้ำแต่ว่าหลังๆมานี่เด้อท่านผู้ชม อ่าเขาเคยหลุดสามวันติดมาแล้วนะคะหนึ่งครั้งนะคะหลุดสามวันติดมาแล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็สองวันติด อ่า สองครั้งสามครั้งนี่แหละท่านผู้ชมจำบ่ค่อยได้แต่ว่า อ่า จะบ่ค่อยหลุดต่อกันยาวท่านผู้ชม แนวทางเดินทางมาทั้งหมดติดติดกันก็คือเจ็ดมื้อนะคะเนาะเจ็ดวันติด วันที่แปดหลุด เอาสำหรับคลิปนี้ มาลุ้นมารับชมกันต่อนะคะเนาะว่าแนวทางสิหลุดหรือว่า สิเดินต่อท่านผู้ชม มื้อนี้อยากจะให้ พ่อแม่พี่น้องจอบซ่อมเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ ถ้าแนวทางมื้อนี้เข้าท่านผู้ชม มื้อต่อไปก็ ลุยได้เลยเนาะค่ะเนาะ ก็แสดงว่าบ่หลุดแล้วท่านผู้ชม ตารางนี้ บ่ค่อยหลุดมื้อเว้นมื้อเด้อท่านผู้ชม นานๆครั้งถึงจะหลุดนะคะอ่าอย่างต่ำก็สี่มื้อ ห้ามื้อเจ็ดมื้อ สิบมื้อ สิบเอ็ด สิบสองมื้อเคยเข้านะคะเนาะ จะบ่หลุดอ่า มื้อเว้นมื้อเด้อค่ะเด้อสมมุติว่ามื้อมื้อวานนี้หลุดมื้อนี้ เข้ามื้ออื่นหลุดจั่งซี้ท่านผู้ชมเขาบ่เป็นจั่งซั้นเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ามื้อนี้ระมัดระวังจอบซ่อมกันก่อนเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่จะแทงให้แทงติดเลขเด่นนะคะติดเลขเด่นสองตัวที่แอดมินเจาะให้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเขาเคยหลุดสามมื้อ ติดท่านผู้ชม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำนะเด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเด้อท่านผู้ชม ตายยังเครียดเลยท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ ทั้งไทยทั้งฮานอย ทั้งลาวพัฒนา ตายสุดซอยเลยท่านผู้ชมลาวพัฒนาเป็นจังไดจังเป็นจังสันเนาะค่ะเนาะ นำท่านเดียว บ่มาเลยท่านผู้ชมสำหรับลาวพัฒนา เอามารับชมแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นจับวินนะคะ เอาแอดมินหน่อยเขียนผิดท่านผู้ชม เลขเด่นจับวินนะคะ เขียนใส่มองใดละท่านผู้ชม ห้า หก สี่ สาม สอง หนึ่ง เลขเด่นจับวิน ห้า หก สี่ สาม สอง หนึ่ง นะคะ แอดมินหน่อยเขียนผิดเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือเลขเด่นจับวินท่านผู้ชม เด่นสองตัวนะคะเนาะเขียนเอาไหมท่านผู้ชม เขียนผิดไปจักน้อยเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นจับวินห้าหกสี่สามสองหนึ่ง เด่นห้าและหก เด่นห้าและหกก็คือสองตัวนี้เด้อท่านผู้ชม เมื่อนี้เขียนผิดเด้อท่านผู้ชมจริงๆก็ต้อง บ่ต้องเขียนเด่นมองนี้ เลขเด่นจับวินห้าหกสี่สามสองหนึ่งเด่นวิ่งรูดห้า และหกวิ่งห้ารูดห้าเด้อค่ะเด้อ วิ่งตัวแอดมินเจาะให้แต่ว่าบางครั้งก็มาทั้งสองตัวเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นสองตัวเนี่ย บ่ค่อยหลุดเด้อท่านผู้ชมถ้า จะซื้อก็ให้ซื้อติดเลขเด่นสองตัวนี้นะคะ มื้อนี้จอบซ่อมไปก่อนเด้อท่านผู้ชม สิบห้าคู่วินนะคะก็จะมีห้าหก ห้าสี่ ห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่ง หกสี่ หกสาม หกสอง หกหนึ่ง สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง สามสอง สามหนึ่งและสองหนึ่ง นะคะ แนวทางฮานอยมัดรวม สามรอบเด้อท่านผู้ชม พิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดนะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะก็จะมีห้าหก ห้าสี่ห้าสามห้าสอง ห้าหนึ่งและหกสองนะคะ เอาอีพอยแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อไปจะเป็นชุดสามตัวเด้อท่านผู้ชม สามตัวยี่สิบคู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะมีห้าหกห้าสี่ห้าสามห้าสองห้าหนึ่งและหกสองนะคะ เอาคลิปหน้าพอกับลาวพัฒนากันต่อเนาะท่านผู้ชม อ่าแนวทางลาวพัฒนาสูตร สอง สีว่างให้ชมคือเก่าเด้อค่ะเด้อถึงแนวทางจะหลุดไป จะว่างให้ชมคือเก่าท่านผู้ชมอ่าชมไปก่อน อ่ายังบ่ทันเฮ็ดสูตรใหม่ท่านผู้ชม เฮ็ดบ่ทันได้ได้ เพราะว่าเมื่อวานนี้หลุดไปบ่ทันได้รู้แนวทาง ให้ท่านผู้ชมรับชมสูตรเก่าไปก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่งกะหลุดได้ท่านผู้ชมอ่าเลขเด่นสองตัว คลิปหน้าแอดมินว่างให้ชมคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เอาต่อมาชุดสามตัวท่านผู้ชมสามตัวยี่สิบคู่ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะแคปหน้าจอหรือว่าจดเอาเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดสนใจกาแฟยาสีฟันโทรสั่งเบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ แล้วก็ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโนและเขาชะงมนะคะโมโนช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณ เขาชะงมช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนะคะ อ้าวท่านผู้ชมสุดท้ายนี้แอดมินหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเด้อขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ